ช็อปจุใจกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้จะขอพาเพื่อนๆมาอัปเดตคลินิกใหม่ล่าสุดที่จะดูแลสุขภาพของคุณแบบครบด้านเลยค่ะ ที่ sirirajhsolution นะคะ ชั้น ห้า ของตึก ics Lifestyle Complex ที่บอกเลยนะคะว่าที่นี่เขามีครบจริงๆ ทั้งความเชี่ยวชาญ ความทันสมัย แล้วก็การบริการแบบมืออาชีพสุดๆเลยค่ะ เริ่มที่คลินิกทันตกรรมที่เพิ่งเปิดให้บริการไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา บอกเลยว่าคนแวะเข้ามาใช้บริการเยอะมาก เพียงไม่กี่เดือนก็มียอดผู้เข้ารับบริการทะลุ ห้าร้อย รายแล้วค่ะ เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ทำฟัน แต่เน้นการดูแลสุขภาพในระยะยาว โดยทีมทันตแพทย์มืออาชีพจากศิริราช ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพฟัน ขูดหินปูน ถอนฟัน ผ่าฟันคุด หรือแม้แต่การดูแลโรคเหงือกโดยตรงด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะทำไม sirirajhsolution ถึงได้เลือกมาเปิดคลินิกทันตกรรมที่ตึก ics แห่งนี้คะ
sirirajhsolution เนี่ยเปิดบริการมาเนี่ยก็คือเน้นเป็นศูนย์ตรวจสุขภาพทั่วไปพอต่อมาเราก็มีการขยายบทบาทขึ้นนะคะเรามีคลินิกเฉพาะทางหลายสาขาเราก็มีข้อเสนอแนะค่ะจากผู้มารับบริการนะคะว่าอยากให้มีตรวจสุขภาพฟันด้วยทางทีมผู้บริหารโรงพยาบาลเนี่ยก็เลยมีนโยบายให้เปิดคลินิกทันตกรรมขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม มากขึ้น ความพิเศษของคลินิกทันตกรรมที่นี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลจากทีมแพทย์หรือว่าเทคโนโลยีค่ะ
ในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเราก็ใช้เทคโนโลยีที่เป็นมาตรฐานเทียบเท่าระดับเดียวกันกับของโรงพยาบาลศิริราชเลยนะคะซึ่งผ่านการรับรองแล้วก็มีมาตรฐานที่สูงนะคะเรามีระบบเรื่องของการส่งต่อข้อมูลค่ะทางข้อมูลสุขภาพของผู้ป่วยอะค่ะซึ่งก็มีความเชื่อมโยงกับศิริราชหลักเลยนะคะทันตแพทย์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลประวัติการรักษาของผู้ป่วยนะคะใช่ทั้งโรคประจำตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ได้โดยตรงเลย ค่ะ
เรื่องของยาที่ได้รับนะคะเพราะฉะนั้นวางแผนการรักษาเราก็ได้ทำได้อย่างครอบคลุมแล้วก็
อืม ค่ะ ปลอดภัยด้วยเนาะ
ค่ะแล้วก็ต่อเนื่องใช่ค่ะเรามีทีมทันตแพทย์เนี่ยที่มีความรู้ความสามารถนะคะทั้งทางเรื่องของทันตกรรมทั่วไปทันตกรรมเฉพาะสาขานะคะมาจากศิริราชนะคะแล้วก็รวมถึงมาจากศิริราชปิยมหาราชการุณด้วยบริการของเราเนี่ยเราก็ครอบคลุมทุกช่วงวัยค่ะตั้งแต่เด็กนะคะวัยทำงานแล้วก็ผู้สูงอายุด้วยนะคะแล้วก็ดูแลได้ครบวงจรนะคะตั้งแต่เรื่องของการป้องกันนะคะการดูแลรักษาแล้วก็การฟื้นฟูเลย
อืมค่ะ อ๋อ ค่ะ ให้คุณหมอฝากนิดนึง เพราะว่าคนสมัยนี้บางกลุ่มยังกลัวการมาหาหมอฟัน การพบแพทย์ อยากจะให้แนะนำนิดนึงว่าวิธีการแบบดูแลช่องปาก
ควรจะไปพบทันตแพทย์นะคะเพื่อตรวจฟันแล้วก็ขูดหินปูนอย่างน้อยทุกหกเดือนค่ะถ้าเราดูแลได้ค่ะเราก็จะมีสุขภาพฟันที่ดี
ก็ได้รับคำแนะนำดีๆไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ค่ะ ค่ะ